ครับ สวัสดีครับ ก็จะมีคำถามอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ซื้อ พวกนี้ของพวกนี้มาใหม่ๆนะครับ ก็ถามว่า อัพอะไรนะครับ ที่แบบว่าอัพอัพน้อยชิ้นแล้วให้ผล มากที่สุดก็คือ เร็วที่สุดนะครับ ระหว่างเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพิ่มแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนกล่องนะครับ หรือว่าเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ หรือว่าเพิ่มขนาดสายไฟนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า อะไรมีผลยังไงนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับ มีการเพิ่มแบตเตอรี่แล้วนะครับ ของเดิมที่ตอนซื้อมามี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับ แต่ที่ตัวที่เพิ่มเข้าไปใหม่คือตัวนี้นะครับ มันมีอยู่สี่ลูกนะครับ ผมเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับ เป็นห้าลูก ก็คือยกจาก สี่สิบแปด เป็น หกสิบ โวลต์นะครับ เปลี่ยนกล่องเป็น อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ส่วนล้อนี่เป็นตัวเดิมนะครับ ล้อเดิม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ผมจูนกระแสไว้ที่ สี่สิบห้า แอมป์นะ ปกติผมก็จะใช้เกียร์สองนะ เกียร์สองคือตั้งไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้ผมจะใช้เกียร์สามนะครับ อ่า เป็นโหมดสามนะ ก็คือที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า มันจะได้กระแสเท่าไหร่ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย แอมป์นะ แล้วก็ตั้งเป็น เลนจ์ ดี ซี นะครับ แคมป์ตัวนี้เป็น ดี ซี แคมป์นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า กระแสมันจะขึ้นเท่าไหร่ ได้ตามที่จูนไหมนะครับ ตอนนี้อ่ะเราจะดูล้อลอยก่อนนะครับ ล้อลอย ล้อลอยกระแสจะขึ้นไม่มากนะครับ แต่ตอนนี้มันติดลบอยู่ใช่ไหม เราก็สลับข้างนะครับ มันจะได้ติดบวก อ่าตอนนี้ ตอนวิ่งมันจะเป็นบวกนะกระแส ถ้ามันเจนกลับมันจะเป็นลบนะครับก็กำเบรกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนดูตอนวิ่งจริงๆนะครับว่า เบรกมันจะเจนกลับไหมถ้าเจนกลับมันจะติดลบนะครับข้างหน้า อ่ะครับ ก็จากที่เห็นนะครับในคลิปก็ พอเราตั้ง speed ไปที่เกียร์สามตอนแรกครั้งแรกเลยนะครับที่ออกตัวนั่น เป็นโหมดสองนะโหมดสองที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า แอมป์ใช่ไหมครับ แล้วพอเป็น ไปปรับเป็นโหมด โหมดสามนะ มันจะขึ้นอยู่ สี่สิบ กว่าแอมป์นะครับ ในตอนออกตัวในส่วนของการเบรกก็จะมีการเจนพลังงานกลับอยู่ที่ ประมาณ สิบ แอมป์ ห้า แล้วก็ ห้าถึงสิบ แอมป์นะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้นะ ก็ แสดงว่าก็มี มิเตอร์มันตีกลับ แสดงว่ามีการเจนพลังงานกลับอยู่นะครับ สำหรับว่า อัพตัวไหนนะครับ อัพตัวไหนแล้ว ทำให้เร็วแบบเห็นผลชัดเจนนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูว่าตัวไหนที่มันเป็นคอขวดนะครับ อะไรที่เป็นคอขวด แต่จริงๆแล้วเขาจัดสเปคมาของเขานะครับ เขาเผื่อแล้ว เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนใหญ่เลย ทั้งหมดเลยดีกว่า เขาจะเผื่อสเปคไว้แล้วนะครับ เท่าหนึ่งนะครับ อย่างเช่นกล่อง กล่องตัวเดิมที่ติดมากับรถนะครับ มอเตอร์นะครับ ห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ ตอนนี้เราใช้งานมันไม่ใช่ ห้าร้อย วัตต์หรอก นะครับ เอา หกสิบ โวลต์คูณกับ สี่สิบห้า คูณเข้าไปเท่าไหร่ครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะ ที่มันวิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ สองพัน กว่าวัตต์นะครับ ทั้งทั้งที่ตัวมันสเปคแจ้งไว้ ห้าร้อย นะครับ แต่มันรีดออกไปถึง สองพัน กว่าวัตต์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้มันจะจ่ายกระแสอยู่ที่ ถาวรนะครับ ถ่ายจ่ายแบบยาวนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ซี นะครับ พีคก็ สอง ซี หรือว่า พีคอยู่ที่ สอง ซี นะครับ เนื่องจากว่าแบตตัวนี้เป็น ยี่สิบ แอมป์นะครับ มันก็สามารถกระจายกระแสอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็พีคอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ แต่เมื่อสักครู่เราก็เห็นว่ามันขึ้นไปได้ถึง ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ย แต่ว่านั่นคือสุดของแบตเตอรี่แล้ว ที่สุดที่แบตเตอรี่นี้จะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไปดูที่หน้าปัดเนี่ย มันก็ตกลงไปเยอะเลยนะครับ แต่การใช้งานแบบสุดของแบตเตอรี่อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ จริงๆแล้วควรใช้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่มากอย่างเงี้ยครับ ใหญ่เกินกว่าที่กล่องกับมอเตอร์ต้องการ เบรกเกอร์เราก็ใช้แค่ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาคุยเจาะอุปกรณ์แต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเราดูแค่ว่าอัพตัวไหนแล้ว มันให้ผลเร็วที่สุดนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันถูกเซตไว้แล้วแหละที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกตัวมันมีการเผื่ออยู่แล้วอย่างล้อตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ มันไปถึง สองพัน กว่าวัตต์แล้วมันก็ยังมันยังใช้ได้นะครับแต่จริงๆถ้าเราอัดเกียร์สามลากยาวๆนะครับมันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนแต่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้วครับอุ่นๆ เพราะว่าเราแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างเกียร์สองเนี้ยก็อุ่นๆครับไม่ร้อน มันก็จะกระแสอยู่ที่ประมาณสาม สามสิบกว่าแกมสามสิบกว่าแอมป์นะ ถ้าคูณหกสิบโวลต์ หก สามสิบแปดก็อยู่ที่เกือบเกือบ สองพัน วัตต์นะ เห็นไหมครับว่าอุปกรณ์มันมีการเผื่อนะครับ พวกกล่องเหมือนกันของของมันเนี่ยตามสเปคของมันห้าร้อยวัตต์เนี่ยนะครับสมมติของเดิมสี่สิบแปดโวลต์นะครับสี่สิบโวลต์เราตีกลมๆว่าเป็นห้าสิบเนาะ ห้าสิบโวลต์นะครับคูณสิบแอมป์นะครับสิบแอมป์นี้ก็ห้าร้อยวัตต์แล้วนะ เห็นไหมครับจริงๆแล้วมันต้องการกระแสแค่สิบแอมป์แค่นั้นเองในการทำงาน นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่สามารถจ่ายได้ถึงสี่สิบห้าแอมป์มันเผื่อนะ แล้วถ้ามันจ่ายจ่ายปกติเนี่ยแบบยาวๆนะครับมันสามารถจ่ายได้ถึงยี่สิบแอมป์แสดงว่าสเปคตัวนี้เขาเผื่อไว้สองเท่านะ มอเตอร์เผื่อไว้ โอ้ตอนนี้เรารีดมาสี่เท่านะ นะครับตัวกล่องนี้ก็ถามว่าตัวกล่องเผื่อไหมตัวกล่องก็เผื่อไว้เหมือนกันครับอันนี้พูดถึงกล่องเดิมติดรถนะ เขาก็เผื่อไว้เหมือนกันมันก็ อ่าเราเขาคำนวณอยู่ที่กระแสปกติที่สิบแอมป์เนาะมันก็จะพีคได้ประมาณสักยี่สิบอะไรอย่างนี้นะครับ พอเรามาเปลี่ยนเปลี่ยนกล่องตัวนี้มันสามารถ พีคไปได้ถึง อย่าง อี เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยมันก็จะพีคไปได้ถึงห้าสิบห้าต่อเนื่องเนาะห้าสิบห้าแอมป์แบบต่อเนื่องนะครับ แต่ เอ่อ เราคุยกันแค่ สี่สิบแอมป์เนี่ยนะครับมันก็เยอะกว่า เยอะกว่ากล่องเดิมละ นะครับสี่เท่าใช่ไหม สี่เท่าเพราะฉะนั้นกระแสมันสูงขึ้นแต่ถามว่ากระแสสูงขึ้นแล้ว มันทำให้วิ่งเร็วขึ้นไหมนะครับมันก็เร็วแต่ว่ามัน ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าอะไร เดี๋ยวต้องไปอธิบายในกระดาษอีกทีนึงนะครับถึงจะเห็นภาพนะครับ เพราะว่า เค วี ของมันตัวนี้นะครับ เค วี ของมันตัวนี้มันยังหมุนไม่ได้ตามรอบของมัน นะครับมันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงจำนวนรอบของมันนะครับ พอเราเพิ่มกระแสเข้าไปปั๊บรอบมันก็เลยสูงขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเฉพาะ อย่างเดิมๆเราซื้อมาเลยเนี่ยอาจจะวิ่งได้ประมาณสัก สามสิบห้า จี พี เอส นะครับสามสิบห้า จี พี เอส พอเราเปลี่ยนกล่องอย่างเดียวมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปแค่ห้าอย่างเงี้ย เพิ่มขึ้นไปแค่ห้าอ่ะเป็นสี่สิบเพิ่มแบตอย่างเดียวอย่างเดียวนะกล่องไม่เปลี่ยนนะเพิ่มแบตอย่างเดียวก็อาจจะเพิ่มไปแค่ห้าเนี่ยนะครับหรือเราไปเปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวเป็นแปดร้อยวัตต์อะไรที่เขาว่าตัวแรงๆเนี่ยครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาสักห้าหรือสิบนะครับที่สาเหตุที่มันเพิ่มนะครับที่เปลี่ยนล้ออย่างเดียวที่มันเพิ่มเพราะอะไร เพราะว่าล้อตัวนั้นนะครับ เค วี มันสูงกว่าตัวนี้ นะครับ กล่องเท่าเดิม แบตเท่าเดิมก็เลยทำให้มัน ความเร็วสูงขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะมีประเด็นที่ว่า ล้อแปดร้อยวัตต์ทำไมวิ่งเร็วกว่าพันวัตต์ อ่า ล้อแปดร้อยวัตต์นะครับทำไมวิ่งเร็วกว่าพันวัตต์ พวกที่นักแต่งเขาแต่งกันที่เป็นสามแฉกนะ ถ้าพอจำกันได้นะครับ ล้อแปดร้อยวัตต์สามแฉกนะครับแต่พอเอาพันวัตต์ไปใส่ กลายเป็นว่า แปดร้อยวัตต์วิ่งเร็วกว่านะครับทั้งที่แบตเหมือนกันกล่องเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามอเตอร์ตัวนั้นมี เค วี ที่สูงกว่านะครับหรือมีรอบ มีรอบที่สูงกว่านะครับ ในขณะที่กำลังแปดร้อยวัตต์นี้มันก็ พอแล้วที่จะทำงานแต่จริงๆตอนวิ่งมันไม่ได้แปดร้อยวัตต์หรอก นี่แบตไอ้นี่มอเตอร์ห้าร้อยวัตต์นี่ยัง peak ไปถึงสอง สองพันวัตต์เลยนะ นะครับแล้วถ้าสมมุติว่า ไปใช้แบตเจ็ดสิบสองโวลต์เนี่ยอัดเข้าไปนะครับกล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยครับ มันไม่ได้อยู่ที่ สองพัน วัตต์หรอกครับ มันอาจจะ peak ไปถึงนู่นนะ สามพัน วัตต์แล้วนะครับ คราวนี้เพราะฉะนั้นกำลัง สามพัน วัตต์มันพอที่จะขับเคลื่อนน้ำหนักของของผู้โดยสารของรถแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่จะบอกความเร็วก็คือ เค วี ของมอเตอร์นะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม มอเตอร์แปดร้อยวัตต์ถึงได้วิ่งเร็วกว่า พัน วัตต์ นะครับ อ่า เสร็จแล้ว เอ่อก็คือทุกทุกอย่างนะครับ สรุปก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยครับมันถูกจัดเซตมาพอดีของมันแล้วแต่ว่าสเปคมันจะเผื่อสองเท่าสองเท่าเสมอนะครับ สองเท่าเป็นอย่างน้อยนะก็อย่างตัวนี้เขาก็เผื่อไว้สองเท่านะครับต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พีคเนี่ยสี่เท่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เผื่อไว้สองเท่านะครับ ตัวมอเตอร์นี่มันเราเราดันขึ้นมาสี่เท่าก็ยังสามารถ มันก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาโมตัวนี้ก็หมายความว่าเรา เราดันให้มันเกินสเปคของมัน นะครับเราดันให้มันเกินสเปคของมัน นะครับการที่เราดันเป็นจุดเป็นจุดเพียงจุดเดียวนะครับ มันก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็คืออาจจะ ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อต่อหนึ่งอย่างที่เราอัพเข้าไปแค่นั้น นะครับ ถ้าเราจะให้มันเร็วขึ้นมาแบบโอ้ผิดหูผิดตาเลยมันก็ต้องอัพ อัพมากกว่าสองชิ้นนะครับคืออย่างน้อยก็แบตเตอรี่กับกล่องใช่ไหมครับ แบตเตอรี่กับกล่องพอเราแรงดันสูงขึ้นเนี่ยพลังงานมันก็มากขึ้นนะครับพอแรงดันสูงขึ้น กระแสสมมติจ่ายได้เท่าเดิมพอคูณกันเข้าไปพลังวัตต์วัตต์มันก็สูงขึ้นใช่ไหมครับ อ่ะอย่างตอนนี้เราเราคิดง่ายๆก็คือว่า อ่ะสมมติตีเลขกลมๆด้วยนะครับ สี่ก้อนนะครับ ตีซะว่า ห้าสิบ โวลต์กลมๆนะ กระแส เอาพีคเลย พีคเลยของมันนะ สมมติว่า สี่สิบ สี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบ โวลต์ แล้วก็ สี่สิบ แอมป์นะครับ ห้าสี่ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ศูนย์เข้าไปอีกสองตัว ก็เป็น สองพัน เนาะ ก็คือพลังงานมันก็คืออยู่ที่ สองพัน วัตต์ นะครับ พอเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็น หกสิบ โวลต์ นะครับ ก็เป็น หกสี่ เท่าไหร่ หกสี่ยี่สิบสี่ นะครับ ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เห็นไหมครับว่าพลังงานมันเพิ่มขึ้นนะครับ พอเราเพิ่มแบตเข้าไปพลังงานมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สายนี่เห็นไหมฮะ สายส่ง สายส่งพลังงานพวกนี้นะครับ ถ้าเราใช้เส้นเล็กนะครับ การส่งกระแสก็ ก็ได้น้อยนะครับ พอเราเพิ่ม เพิ่มมันจะมีขนาดของมันอยู่ว่า เราต้องการใช้กระแสเท่านี้ สายไฟต้องไม่เล็กกว่าเท่านี้นะครับ มันจะมีสเปคของมันอยู่ในเน็ต ในเน็ตนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้สายเส้นใหญ่นะ ผมใช้ ก็ ก็ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง แต่ว่า ใช้เป็นสายคู่นะครับ ใช้สองเส้น มันก็รับกระแสได้สองเท่านั่นแหละครับ อ่ะ คราวนี้ตัวกล่องเราก็ พอเราเพิ่มความสามารถในการทน ทนกระแสของมันได้ เราก็สามารถที่จะปรับจูนได้นะครับ ว่าเราจะใช้กระแสเท่าไหร่ ถ้าเป็นกล่องจูนนะ แต่ถ้าเป็นกล่องที่ ฟิกมาเลย อย่างพวก เจ็ดสองแปดศูนย์ พวกอะไรพวกนี้ อ่า ทุกอย่างมันก็จะถูกจูนมาแล้วนะครับ ว่า ให้เต็มสเปคของมันนะครับ อย่างอยู่ที่ แปดสิบ แอมป์ มันก็เต็มสเปคไปเลย แปดสิบ แอมป์ ครับ อ่ะ ล้อนี้อธิบายแล้วนะครับ ในเรื่องของ เค วี แล้วพอแรงดันมันสูงขึ้นนะครับ มันก็สามารถเรียกกระแสได้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราใช้แบต สี่ก้อนนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ความสามารถในการดึงกระแสของมันก็จะ จะมีในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อหาร เอ่อ เมื่อหารกับความต้านทานภายในของมันแล้วนะครับ ถ้าถึง ถึงกล่องมันจะสูงกว่านี้มาก มันก็ไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ตัวไหนที่เป็นคอขวดนะครับ เราก็ขยายตัวนั้นนะครับ จะเห็นผลเร็วที่สุด ก็หมายความว่าอย่างตัวนี้เผื่อมากแล้ว ตัวนี้เผื่อมากแล้ว แต่ตัวนี้ไม่พออย่างเงี้ย เราก็ขยายตัวนี้นะครับ จะเห็นผลเร็วที่สุดนะครับ หรือถ้าตัวนี้เยอะแล้ว ตัวนี้ก็เยอะแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ไม่พอ เราก็ขยายตัวนี้จะเห็นผลเร็วที่สุดนะครับ หรือตัวนี้ ก็เยอะ นี่ก็เยอะ นี่ก็เยอะ แต่ทำไมยังวิ่งช้าอยู่ สายไฟเส้นนี้เดียววิ่งทีนึงสายแทบละลายร้อนอย่างเงี้ยครับ เราก็เพิ่มตัวนี้นะครับ มันก็เร็วที่สุด มันก็ดีที่สุดนะครับ แต่มันก็จะ ดีขึ้นมันได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้มากนะครับ แต่ถ้าจะเอาดีแบบ เอ่อแบบเท่าตัวเลยนะครับ อย่างเคยวิ่ง สามสิบ กว่า เอากลายเป็น ห้าสิบ กว่า จี พี เอส อย่างเงี้ย มันก็ต้องอัพอย่างน้อย สอง ชิ้นนะ นะครับ สรุปไปไปมาๆครับ ก็เปลี่ยนหมดนะครับ ที่แต่งๆกันนะเปลี่ยนหมดครับ แบตก็เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็เพิ่มนะครับ กล่องก็เปลี่ยน ล้อก็เปลี่ยนนะครับ สายก็เพิ่ม สรุป เซตของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ <laughs> เปลี่ยนหมดเลย เหลือแต่ตัวโครงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอาแรงจริงๆอ่ะ เราก็ต้องเซตไปเลยนะครับ เซตไปเลยว่า เราต้องการกำลังเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็เราก็จะเซตเอาไปเลย ครับ คราวนี้การ การที่จะไปเซตมันแล้วเราจะเซตยังไงนะครับ เราจะเซตยังไงให้มันได้ดั่งใจนะครับ เสียเงินครั้งเดียวแล้วให้มันได้ ดั่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ต้องดูคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูว่า มันมีวิธีการเซตกันยังไงนะครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็สำคัญนะ เพราะทุกวันนี้เราทดสอบกันเหมือน เราทำกันเหมือนคันทดสอบนะครับ อย่างแม้แต่คันนี้ก็ยังเหมือนคันทดสอบนะ เบรกเกอร์ ตอนนี้ผมใช้เบรกเกอร์ หกสิบ หกสิบ แอมป์ ซึ่งมันไม่ตัดหรอก แต่ว่าผมก็ใช้เป็นแค่สะพานไฟเฉยๆนะครับ เอ่อ สาเหตุที่ผมไปใช้ หกสิบ แอมป์ ตัวนั้น เพราะว่าผมไม่รู้ว่า กระแสพีคจริงๆ พอเราใช้งานกันจริงๆ ยังไม่รู้ว่าจะจูนกันขึ้นไปได้ขนาดไหน ก็เลยใช้เบรกเกอร์ที่มันแอมป์สูงเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ จะได้ไม่ ไม่ตัดระหว่างที่เรา test นะครับ แต่เมื่อเรารู้ระบบของมันทั้งหมดแล้วว่า อ่ะ เซตขนาดนี้นะกำลังดี เพราะถ้ามากกว่านี้ก็ล้อไหม้ละ แล้วก็ สุดพลังงานของแบตแล้วเหมือนกันนะครับ อยู่ที่เท่านี้เรารู้ละ เพราะฉะนั้นเราเบรกเกอร์ ในการใช้งานระยะยาวเราก็ควรเปลี่ยนเบรกเกอร์ให้พอดีด้วย ก็ควรจะใช้ใช้สัก อ่ะไม่เกิน สี่สิบห้า แอมป์หรือ สี่สิบ แอมป์นะครับ ถ้าปลอดภัยก็คือ สี่สิบ แอมป์ เพราะเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามัน peak ไปได้ถึง สี่สิบเจ็ด เนาะ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เราก็ ไม่ควรจะ ดันไปถึงขนาดนั้นนะครับ เอาสัก ห้า เอ่อ สี่สิบ แอมป์ก็พอนะครับ พอหลังเกินจากนั้นนะครับ แสดงว่าระบบมีปัญหาอย่างเช่น กล่องช็อตอย่างเงี้ย กล่องช็อตปั๊บ กระแสโหลดปั๊บ เบรกเกอร์ก็จะได้ตัด นะครับ ไม่งั้นมันก็ช็อตจนแบบไหม้เลยนะครับ หรือว่ามอเตอร์ ช็อตหรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือสายมันมีการ ไปจ้ำกันละลายจ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เบรกเกอร์จะได้ตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธี เอ่อ วิธีเซตระหว่างสายไฟกับเบรกเกอร์เหมือนกัน มันมี มันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับ ว่า อะไรยังไงนะครับ สำหรับอันนั้นเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้เราคุยแค่ว่า อัพอะไรก่อนเห็นผลนะครับ สรุปก็คือ เราอัพสิ่งที่มันเป็นคอขวดอยู่ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ เอ่อทุกอย่างที่มันเซตมามันก็พอตัวของมันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันก็จะเพิ่มมันก็จะ เผื่อสเปคไว้แล้ว ในทุกจุดนั่นแหละ นะครับ มันเผื่อสเปคไว้แล้วในทุกจุดเพียงแต่ว่าเราไปอัพ อัพทีละตัวมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนิดหนึ่งอัพเพิ่มขึ้นไปนิดหนึ่งถ้าจะให้เห็นผล มันก็ต้องเซตใหม่เลยทั้งเซต นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ